สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมอ้นแม็กกู๊ดคาร์ครับผมวันนี้เรามาส่งมอบรถสวยๆกันอีกหนึ่งคันนี่เลย Isuzu D-Max วันนี้เราเจอกับเจ้าของใหม่เขาแล้ววันนี้สวัสดีครับ อันนี้ชื่อพี่อะไร
ชื่อคุณวันชัยชาวชาญครับ
อ่าเห็นรถคันนี้แล้วเป็นยังไงบ้างพี่
ชอบมากครับ
ชอบมากเนาะการบริการของที่นี่เป็นยังไงบ้างครับผม
อ๋อดีมากเลยครับ
<laughs> เอกสารยุ่งยากไหม
ไม่ครับ
ต้องบอกว่าของพี่วันชัยเนี่ยเป็นลูกน้องของ
หจกเพชรอยู่ปาน
อ่าเอกสารมีอะไรบ้างถามเลย
ก็มีแค่พวกสำเนาทะเบียนบ้าน
แล้วก็หนังสือรองเงินเดือน
แล้วก็หนังสือราคาครับ
ใบเดียว
ใช่ครับ
แค่นี้ออกรถได้เลย
ครับ
เนาะก็สบายสบายง่ายไหมกี่วันอนุมัติของพี่วันชัย
ก็สองวันสามวัน
<laughs> รู้เรื่องเลยเนาะ
ครับ
ก็โอเคเนาะสำหรับอยากให้พี่วันชัยฝากอะไรสำหรับคนที่อยากออกรถยนต์มือสองหน่อย
ก็ถ้าหารถดีๆต้องมาหาที่ที่นี่เลยครับ
ครับผมโอเคขอบคุณพี่วันชัยมากๆนะครับก็อย่างที่พี่วันชัยบอกเลยเนาะอยากได้รถสวยๆมาหาเราเลยครับรถยนต์มือสองแม็กกูดคาร์เรายินดีให้บริการครับผมวันนี้ผมอ้นแม็กกูดคาร์ขอตัวลาไปก่อนวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ